อัปเดตกระบะสาขาศรีสะเกษกันบ้างค่ะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆไปดูกัน ทุกคนค่ะนี่จึ้งมากราคาแบบสะพรึงมากงวด 5,000 279,000 เอาดิ ราคาเท่ากับรถเก๋งเล็กคุณพี่ แต่ว่าได้มิตซูบิชิไททันตัวยกสูงแบบนี้ไปนะคะ น่าสนใจนะเว้ย เครื่อง 2,500 ซีซีได้สีขาวด้วยนะ โอ้โห ที่ศรีสะเกษนี่มีแต่รถถูกๆเนาะ คันนี้ก็ 200,000งวด 5,000 เหมือนกัน คันนี้จะได้เป็นตัวเตี้ย แต่เป็นตัวเตี้ยแบบวีโก้นะจ๊ะวีโก้ มาที่ 2020 กันบ้างค่ะ ก็ต้องเป็นคันนี้เลยนิสสันนาวาร่า NP 300 ค่ะ ราคาดีรถปี 2020 คือศรีสะเกษจะบอกตรงเลยนะว่าเป็นขุมทรัพย์ที่แบบเลิศมาก เพราะว่าศรีสะเกษเนี่ยมีตั้งแต่รถทั้งใหม่ทั้งสวยช่วงล่างดี และที่สำคัญเลยคือสีคือโดนมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่ใหม่แล้วก็ราคาดี สั่งเมื่อกี้จีน่าพาไปดูไปก็จะมันงวด 5,000 ใช่ไหมคะ แต่ค่ะข้างบนเนี่ยมีรถแบบใหม่ๆเยอะมากเลย ก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างคันนี้ค่ะ คันนี้ ปี 2021 อย่างเงี้ยเป็นต้นวิ่งน้อย หรือจะเป็น Mazda BD 50 Pro ที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ คันนี้รู้สึกว่า 300,000 เองเอ้ยเร็วนะ 369,000 ราคาดีราคาดี ตัวยกสูง 4 ประตูด้วย คันนี้ 301,000 งวด 6,000 เฮ้ย อันนี้งานดี เงินเดือน 13,000 ก็ออกได้แล้วเนี่ย สบายสบาย มา 2020 กันอีกสักลำค่ะ คันนี้เลย ได้สวยสุดๆเลยนะ และที่สำคัญคือเครื่อง Blue Power ไม่ซนน้ำมันแน่นอน กระบะนี่คือถูกมากเลยจริงๆนะ เพราะว่ามันอยู่ที่ประมาณ 3-4 แสนประมาณนี้เลย แล้วออกง่าย แล้วคือมันไม่ได้ราคาเกินเอื้อมมาราคามันยังน่ารักอยู่ แล้วสีสวย ถ้าเทียบกับคุณภาพนี่คือจีน่าบอกเลยนะว่ายังไงก็คุ้มค่ะ เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยคือรับประกันหลังการขายให้ด้วย และถ้าคุณเครดิตดีมานะ ออกรถ100เดียว100เดียวนี่คือเลือกได้ทั้งโชว์รูมเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามอ่ะอยากได้รถสวยๆทักบ้านเขียวมาค่ะ เดี๋ยวส่งรูปส่งวิดีโอให้ดูเพิ่มเติมอ๋อกระซิบนิดนึง มันจะมีตัวรถคอกแล้วก็รถตู้ถือไว้ให้ด้วยนะคะ แต่ได้เป็นตัวปีใหม่เลย แล้วก็พร้อมใช้งานเลย เสริมแหนติดตั้งคอลอยอะไรเงี้ยให้พร้อมแล้วนะคะ มาศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สาขาศรีสะเกษพิกัดอยู่ตรงข้ามโฮมวันค่ะมาหาได้เลย